สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ อากาศครึ้ม ฝนก็นิดๆนะครับ วันนี้เราจะมาดู ภาพบรรยากาศ การเทคอนกรีตเสา ด้วยรถปั๊มนะครับ ก่อนจะทำการเทเสาเราก็ ต้องเท มอร์ต้าหรือคอนกรีต นะครับ ไว้ที่แบบก่อนนะครับ เพื่อจะให้คอนกรีตประสานกันนะครับ ครับซึ่งในการเทมอร์ต้าหรืออ่าลงไปเนี่ยเราก็ต้อง เทก่อนเทคอนกรีตสักพักหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับวันนี้เราก็จะทำการเทเสาทั้งหมดนะครับ สามสิบห้าต้นนะฮะซึ่งเป็นเสาขนาด สามสิบห้าคูณสามสิบห้า เซนติเมตร นะครับ ซึ่งขอแก้ตัวเลขนิดหนึ่งในคลิปครั้งที่แล้วนะครับที่บอกว่า แบบด้านหนึ่งจะเป็น สามสิบห้า เซน อีกด้านหนึ่งจะเป็น สี่สิบ เซนนะครับในส่วนของแบบพลาสติกนะครับ อ่าซึ่งในคลิปที่แล้วเรา ได้บอกไปเป็น สี่สิบสอง ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผิดนะฮะเป็น สี่สิบ เซนนะครับ อ่า ครับเราก็มาชมภาพบรรยากาศการเทพื้นคอนกรีตครับผมนะเทคาน โดยทีมงานช่างหมูนะครับอ่า ชมภาพบรรยากาศการเทนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ มีพายุเข้านิดหนึ่งนะครับ ในการเตรียมแบบคอนกรีตของเราแบบพิมพ์สำหรับเทเสาของเราก็ เตรียมไว้อย่างแข็งแรงนะครับเพราะว่าในการใช้ปั๊มเนี่ย เราต้องทำแบบให้สามารถรับแรง อัดของปั๊มปูนให้ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมอ่า อย่าลืมนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดละมนก่อสร้าง รับบริการ รับก่อสร้าง ทุกอย่างนะครับผม อ่าด้วยฝีมือนะครับด้วยงานที่มีฝีมืออย่าลืมนะครับและคอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับผม อ่าว่าเราจะทำงานอะไรเพิ่มอีกนะครับขอชมภาพบรรยากาศกับเราต่อไปนะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม